ดวงรายวันของวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ เรามาเช็คพลังงานไพ่ในคนเกิดทั้ง เจ็ด วันว่าวันนี้ คุณจะได้ไพ่อะไรและจะแก้ไขอย่างไรจากไพ่ Leiden White Spirit Tarot นะครับ ใครที่อยากดูดวงกับอาจารย์อย่างละเอียดนะครับ ส่วนตัวเลยนะก็สามารถที่จะ กดลิงก์ ไลน์หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้ามาจองคิวกันได้เลย ส่วนท่านที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆ สามารถเข้าไปที่ Inbox แล้วก็ แชทมาถามกันได้นะครับ โอนเงินจองคิวจองเวลากันได้ ส่วนคนที่นะครับอยาก ดูดวงฟรีนะครับ อาจารย์ก็เข้ามาที่ไลฟ์สดใน TikTok ของอาจารย์หลังเที่ยงคืนไปแล้วนะครับ ไลฟ์สด ในช่องอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์ได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ คนที่ชมทาง TikTok กดหัวใจ กดแชร์ กดคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกจากไพ่นะครับ แต่ถ้าเกิดไพ่ไม่ดีก็ให้บอกว่าเคลียร์พลังงานนะครับ ติดตามโปรไฟล์ให้อาจารย์ด้วย มาครับ ท่านที่เกิดใน วันอาทิตย์ ไพ่ของคุณวันนี้ ได้ไพ่สองดาบครับนะ วันนี้ถ้าเกิดคุณได้ลงทุนร่วมหุ้นอะไรกิจการกับใครเนี่ยนะครับเขาบอกว่า จะต้องมีความมั่นคงนะครับ อย่าลังเลนะเพราะว่าถ้าลังเลแล้วมักจะมีความขัดแย้งหรือมีปัญหา การเงินในช่วงนี้ ยังไม่ดีนะครับนะให้เก็บเงินเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งลงทุนทำอะไร สุขภาพนะครับ ช่วงนี้สุขภาพค่อนข้างจะ ให้ระวังเรื่องของอาการภูมิแพ้ต่อมน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะครับคนโสดนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีใครเข้ามานะครับ ถ้าคนที่มีคู่แล้วเขาบอกว่า ให้ลดอาการงอนๆกันลงไปหน่อย เพราะว่าจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ให้ทำบุญที่เกี่ยวกับวัดใกล้ๆน้ำของน้ำน้ำนะครับ แกงจืดนะครับ ถวายสังฆทานก็ต้องมีน้ำฉันน้ำใช้ สีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้นะครับ เน้นเป็น สีเขียวครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ มาดูกันครับ ได้ไพ่ใบนี้ หกดาบนะครับ เขาบอกว่ากิจการงานที่เจอปัญหาอยู่กำลังคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์จะทำงานอะไรนะ สบายใจได้นะ ไปทำบุญกันสักหน่อยนะครับ วัดใกล้ๆน้ำนะ ก็จะได้เสริมดวงในเรื่องงานให้ดีๆ การเงินนะครับ วันนี้จะมีเงินคล่องตัวเลยนะ เงินเข้ามาดีมากนะครับ ลูกหนี้ก็จะนำเงินมาให้ สุขภาพนะก็แข็งแรงดีครับในช่วงนี้ ป่วยก็จะฟื้นไข้ได้ดี คนโสดคุณเป็นคนมีเสน่ห์ครับ วันนี้จะมีคนมาสนใจ คนที่มีคู่เขาบอกว่าปัญหาที่คุณเจออยู่ก็จะมีการคลี่คลาย เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์วันนี้ให้ไปปล่อยปลาสักหกตัว ถวายสังฆทาน ทำบุญวัดใกล้ๆน้ำนะครับ วัดหลวงพ่อโสธร วัดหลวงพ่อวัดไร่ขิง วัดระฆังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ได้หมดเลย นะครับ สีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้เน้นเป็นสีฟ้านะครับ ท่านที่เกิดวันอังคารครับ คนวันอังคารได้ไพ่หนึ่งดาบนะครับเป็นไพ่แห่งการแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นกิจการในช่วงนี้มักจะมีเรื่องให้เราแก้ไขปัญหาอยู่เรื่อยๆถือว่าดีเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับทางออกมานะครับปัญญาก็เกิดนะครับการเงินครับเก็บเงินไม่ดีกว่านะครับนะเพราะช่วงนี้การเงินยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ สุขภาพนะช่วงนี้ก็แข็งแรงดีครับ คนโสดช่วงนี้จะมีคนมาสนใจนะครับเพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ คนที่มีคู่ครับปัญหาความรักหรือความขัดแย้ง ก็ลงตัวไปได้ด้วยดีวันนี้คนวันอังคารให้ทำบุญศาลหลักเมืองนะครับ ถ่ายชีวิตโคกระบือนะ เติมน้ำมันตะเกียงถวายเทียนถวายสังฆทานที่มีไฟฉายด้วยนะครับและสีเสริมดวงในวันนี้เป็นสีส้มครับ ในวันพุธนะครับเขาบอกว่าวันนี้ ได้ไพ่ Emperor นะครับเขาบอกดวงวันนี้มักจะได้อะไรดีๆมาเสมอๆเพราะผู้ใหญ่เข้ามาให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือกิจการงานต่างๆก็จะมีเกณฑ์ปรับตัวให้ใหญ่โตขึ้น นะครับการเงินนะช่วงนี้ไม่เดือดร้อนครับเจอปัญหาอะไรก็มักจะแก้ไขได้อยู่แล้วสุขภาพดูแข็งแรงดีนะครับนะกับคนวันพุธเนาะนะอะไรก็ฟื้นตัวดีนะครับ คนโสดนะช่วงนี้จะมีคนมาแนะนำคนดีๆนะครับหรือว่ามีพ่อสื่อแม่ชักมาให้ได้รู้จักกัน คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ความรักแฮปปี้นะครับมีความสุขเพราะฉะนั้นวันนี้ให้ไป ทำบุญนะครับวัดใหญ่ๆวัดหลวงพ่อใหญ่ๆนะครับนำผักผลไม้ไปถวายพระเนาะ อ่าแล้วก็ให้ทำบุญด้วย อ่าผักผลไม้อาหารเส้นๆนะครับสังฆทานสื่อธรรมะนะครับสีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้เน้นเป็นสี ขาวในพุธกลางวันนะครับและพุธกลางคืนใช้สีม่วงครับ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี ได้ไพ่แปดเหรียญนะครับพูดถึงการจัดการปัญหาอุปสรรคในเรื่องของงาน ก็ดีมากนะครับช่วงนี้ ต้องทำทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับการเงินในช่วงนี้เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีระเบียบมากนะครับ การเงินถึงได้อยู่แล้วก็พอกพูนขึ้นมาเรื่อยๆ สุขภาพครับนะช่วงนี้ก็ให้ระวังอาการนอนไม่ค่อยหลับนะครับหรือความเครียดเนาะคนโสดครับช่วงนี้มีคนเข้ามาเหมือนกันแต่ว่า ก็ดูกันไปก่อนนะครับส่วนคนที่มีคู่อาจารย์บอกว่าช่วงนี้คุณเป็นคนที่เก่งมากสามารถบริหารจัดการได้ดีในเรื่องของสภาวะความรักของตัวคุณเองนะครับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะครับทำบุญสังฆทานยาโรงพยาบาลสงฆ์ ไม้เท้ายาหอมยาดมยาอมยาหม่องอะไรเงี้ยนะครับก็จะดีบ้าง ยานวดอย่างเงี้ยครับสามารถช่วยเสริมดวงได้วันนี้สีที่ใช้เสริมดวงก็เป็นสีแดงครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ บอกเลยได้ไพ่แปดไม้เท้านะครับเป็นไพ่ที่ขยันนะครับช่วงนี้งานการมามากเลยนะครับ งานมาดีเงินก็ดีนะครับสุขภาพช่วงนี้ก็ดูแลหน่อยเนาะนะครับปวดปวดไม่เมื่อยตามเส้นคนโสดครับช่วงนี้ความรักก็มักจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับมามาไม่ขาดสาย คนที่มีคู่ครับช่วงนี้ก็ให้ระวังการมีปากเสียงกันบ้างทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเป็นของธรรมดา นะครับเลือดจะไปลมจะมาเนาะ วันนี้คนวันศุกร์นะครับอยากทำบุญเสริมดวงให้ไปวัดที่มีพญานาค วัดที่มีพระราหูนะครับ ไปทำบุญทำให้ชีวิตของเรานั้นเจริญเติบโตนะครับก้าวหน้าถวายอะไรก็ต้องมีของดำๆไปด้วยนะครับซุปไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็จะดี และสีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้เป็นสีชมพูครับ ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่ The Hermit นะครับเป็นไพ่พระฤาษีเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นเป็นไพ่แห่งการเดินทางนะครับช่วงนี้จะมีเกณฑ์เดินทางมาหาเรานะครับมีเกณฑ์ปรับตัวนะเพราะฉะนั้นแล้วทางนี้เป็นทางที่ดี สวดมนต์ไหว้พระการเริ่มต้นกิจการใหม่ๆถือว่าเจริญรุ่งเรืองมีการโยกย้ายได้ดีครับ การเงินนะครับ ถือว่าช่วงนี้กำลังเริ่มต้นที่จะได้เงินเข้ามาแล้วสุขภาพมักจะแข็งแรงดีนะครับ คนโสดนะครับช่วงนี้ยังโสดไปก่อนครับส่วนคนที่มีคู่ในช่วงนี้ก็มักจะมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากอยู่เป็นประจำเลยนะครับ อาจจะอยากอยู่เงียบๆเพราะฉะนั้น คนวันเสาร์นะครับทำบุญกับพระแก่ๆนะครับปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระจะทำให้เกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นมาเนาะแล้วก็ ทำบุญสถานปฏิบัติธรรมไปล้างห้องน้ำวัดนะครับ แล้วก็สีที่ใช้เสริมดวงวันนี้เป็นสีดำเทาๆครับผม